สวัสดีจ้า วันนี้มีแนวทางฮานอยของวันที่ห้ามาฝากนะจ๊ะ ก่อนอื่นเรามาดูของวันที่สี่ก่อนเนาะว่าเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ วันนี้ก็เสียงอาจจะแปลกๆหน่อยนะทุกคน เพราะว่าไม่สบายนะคะ ก็เรามาดูกันต่อนะคะ วันที่สี่เราให้รูดห้ากับหกนะคะ ห้าของมาดูตัวรูดก่อนเนาะ ห้ากับหก หกมาที่กะเฉพาะกิจ ห้ากับหกมาที่กาชาดนะคะ แล้วก็มาอีกทีที่ วี ไอ พี นะคะ ของเราหลุดพิเศษปกติเนาะ แต่ยังดีที่มา โดยสุดท้ายให้เรานะคะ ตัวเจาะของเรา ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าแปด ห้าเก้า มาที่ ห้าเก้า นะ มาที่ ห้าเก้า เก้าห้า เก้าห้า ที่ วี ไอ พี บนนะคะ ส่วนตัวรอง หกหนึ่ง หกสอง หกแปด หกเก้า นะคะ มาที่ แปดหก ที่ เฉพาะกิจนะ เฉพาะกิจ อ่า ส่วน ตัวกันของเราก็มาที่ หกห้าห้าหก นะคะ นี่ คิดว่ามันจะไม่ คิดว่ามันจะมาไง ก็ ก็เลย จับคู่เด่นมาให้นะคะทุกคน ก็มาจริงๆนะ มากาชาดเนาะ มากาชาดบนนะคะ อันนี้ก็มา กาชาดบนนะคะ ของเราหกห้ามาที่กาชาดบนหมดแล้วนะทุกคน นี่นะคะ ส่วนวันนี้เราจะได้คู่ไหนไปเป็นแนวทางไปดูกันเลยจ้า มาจ้ามาดูแนวทางของวันนี้นะคะ วันที่ห้าเดือนหนึ่งนะคะ หกเก้าเนาะ ของเราเป็นฮานอยรวมนะทุกคน ตั้งแต่เฉพาะกิจมาเลยนะคะ เฉพาะกิจกาชาดพิเศษปกติ วี พี นะคะ วันนี้ให้รูดเด่นที่ ห้าและหกนะคะ ตัวเด่นของเราก็จะได้ ที่ห้าหนึ่งนะคะ ที่ห้าหนึ่ง วันนี้เอา เอาห้าศูนย์ไว้ตัวกันดีกว่าเนาะห้าหนึ่ง นะคะ ห้าหนึ่งห้าสอง ห้าเจ็ด ห้าแปดนะคะทุกคน หกหนึ่งหกสอง หกเจ็ดหกแปดนะคะ ที่เหลือจะจับเป็นตัวกันให้นะทุกคน ก็จะมีห้าเก้าหก ตัดเล่นนะคะอย่าลืมตัดเล่นนะ ห้าสามหกนะคะ ส่วนคู่เลขที่ชอบไม่อยากให้ หลุดก็คือ เพิ่มใหม่คู่หนึ่งให้แล้วกันนะชอบคู่นี้นะอย่าลืมตัดเล่นนะทุกคน ห้าศูนย์หกศูนย์นะคะ ส่วนสูตรที่สองของเราวันนี้ได้ ดูก่อนนะแป๊บหนึ่ง สูตรที่สองของเราให้ได้คู่นี้มานะคะทุกคน ได้คู่นี้มานะคะ แล้วก็ได้ชุดนี้นะคะ ชุดที่สองเนาะ ใครชอบก็ตามใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะวันนี้เนาะ ใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ ให้ไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เพราะสูตรของเราเป็นสูตรคำนวณเนาะก็น่าจะมีเข้ามีหลุดให้เรา ช่วงไหนที่มันมีเบี่ยงมากที่มันหลุดมา สองรอบแล้วก็ทุกคนก็หยุดก่อนเนาะ ส่วนตัวเด่นมันในวันนี้นะคะตัวเด่นในวันนี้ ก็น่าจะเป็นคู่นี้เนาะ คู่นี้ เป็นให้สองคู่นะคะ ใครชอบเหมือนแม่หมอก็ตามนะคะถ้าใครไม่ชอบชอบคู่อื่นก็ตามได้เลย นะ วันนี้ ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกคนนะคะ ใครชอบตัวรูปเป็นตัวรูปนะคะตัวรูปของเราก็เฉพาะกิจกาชาตินี้ก็ยังไม่หลุดนะ เออ ก็จะมาหลุดอีกก็จะมาหลุดชอบหลุดบ่อยก็คือพิเศษนะทุกคนแต่มันก็มาให้เห็นอยู่นะ มันก็ไม่ได้หลุดยาวๆนะคะแต่ว่ามันก็ มาให้เราเห็นอยู่แต่ว่าที่แน่นอนก็คือเฉพาะกิจกาชาดแล้วก็ เอ่อมาบ่อยที่สุดก็คือ วี ไอ พี เนาะทุกคน วี ไอ พี ก็ปกติปกติ เอ่อก็ไม่ค่อยไม่ค่อยมาเท่าไหร่ แต่ วี ไอ พี เนี่ยเราจะเห็นบ่อยนะคะช่วงนี้นะเฉพาะช่วงนี้นะคะ ก็วันนี้ก็ขออวยพรทุกคนนะคะเฮงๆปังๆแล้วกันเนาะชอบสามตัวก็อย่าลืมตัดนะคะอย่าลืมตัดเล่นเนาะ ชอบสามตัวอย่าลืมตัดเล่นนะคะ ชอบตัวไหนเลือกเอานะคะ ก็ขอให้ทุกคนวันนี้เฮงๆปังๆรับโชครับทรัพย์กันทุกคนนะคะ วันนี้ขอกล่าวคำว่าโชคดีและสวัสดีจ้า